อืม
ย่อๆๆมา
เฮ้ยย่อยอีก อ้าวโอเค แปดแผ่น ให้ อ่าพรศักดิ์สองแสง
เฮ้ยเฮ้ยนะ
อึบอึบเอ้า เอ้ย เอ้ยไม่เอา ทักทายสบายดีก่อนเอามียังอาบน้ำมาบ่นี่
เหงื่อออก
ว้า
เพิ่นตั้งมาเหือเลยเนาะ
ว้าพี่น้องกันสบายด
โอ้ยสบายดีเด้อ
ี
สวัสดี
อ๋อ โอ้ยพี่น้องไงให้กูในห้อยสิง
สวัสดีเนาะ เป้า
อันนี้ปอบดำอันนี้
บ่แม่นปอบ
นี่ในห้อยสิงอันนี้โจรมุงไพ่
ไปบอกพระเอกตัวนี้
อันนี้ อันนี้ยังก็ยังกันนี่
อันนี้ อังกอร์
อังก็
โมเมนต์อังกอร์
เออ
เดือน
เจ้าสาวเลย ยังน้อยอยู่ก็เป็นเจ้าสาวเนาะ
แม่น
จักปีก็เจ้าน่ะ
สิบห้า
สิบห้าปี อืมไม่ให้โอ้โยโย่ระวังตกเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย เราอวยพรภาษาลาวนี่ไหลจวดจวดพี่น้องเลยแต่ว่าว่าภาษาลาวนี่บ่ได้เนาะ
ลองให้ลาวอวยพรเป็นภาษาลาวเบิ่งให้ผู้ใหญ่ใจดี
ไม่ไปเราแม่
บ่อวยพรให้เพิ่นอยู่ เป็นเป็นภาษาเจ้า
จอบามชอนก่อนน้อยออนมาเจาะกุนายกุสตุญาเจาะกุสตุตะพลชัยออนบอนออนยืนยืน
ว่า
กุยาตะตางแต่ปลายยามกุตะตางแต่แม่นปะกุ ยาตัวยาม
พ่อใหญ่ใจดีหัก
กุยาตะตางมากุตะตาง
อ๋อ
ช่วยเหลือแม
กุตะ
อ๋อ
่
ตางจะเรียกกุดอกจอดอกตะตางถัก
อยู่ดีมีแห้ง ดีดีมือหน้า
อ๋อ
มา
อ่า ตัดภาพมาบรรยากาศแดดฮ้อนๆตอนเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ กองไม้อทูเอิ้นเทินอยู่มาแล้วเนาะ ไม้เส้น ผาพี่น้องเอ้ย เฮือนน้องนางเพิ่นป้าโธ่เอ่อยาวคุลุเคือกเนือกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอากราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนตอนเที่ยงๆแดดฮ้อนๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยหน้าน้องอัน อ่า นางเพิ่นคือสิแดงอองต้องพอแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> จังมันสีแดงจังมันสีแดงสีดำเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอ่ออันนี้ทาง บ่าวจันได้ติดอ่า พากระจาดมานำพี่น้องเอ้ยแปดแผ่นเนาะเอาไปมอบให้ทางครอบครัวของ หักต่างไว้พี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเนาะทักทายสบายดีก่อนเอามียังอาบน้ำมาบ่นี่
เหือออก
ว้า
เพิ่นตั้งมาเหือเลยเนาะ
ว้าพี่น้องเอ้ยสบายด
โดยสบายดีเด้อ
ี
สวัสดี
อ๋อ
สบายดีเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยให้กูได้ห้อยสิง
เป่า
อันนี้ปอบดำอันนี้
โอ้ยปอบ
นี่นี่ห้อยสิงอันนี้โจรมุงไพ่
โจไฟบอกพระเอกตัวนี้
อันนี้ อันนี้ยังก็ยังอันนี้
อันนี้ อังกอร์
อังก็
บ่แม่นอังกอร์
เออ
อีเดือนบ่
เดือน
เอออีเดือน
มียังนอกคือเหือลายแท้อันนี้มันฮ้อนบ่
ฮ้อนเด้
เหืออะไรไข่ย่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันถือแหกตีในตีหมู่บ่ อันนั้นเด้กูยิ้วเขาอันนี้
โอ้ยบ่ผิดแต่น้องกินหน้าผู้นี้เนาะ หน้าสิว่ายาวนี่คือแล้วอันนี้กูหิวข้าว เออ โดยกำลังสิพาน้องเพิ่นไปใช้อันนี้
เฟซผม
บ่
สวย
โดย
ป้า
วันนี้ก็สีล่างตะกร้าน้อง ล่างแค่น้องล่างน้อง
คัดขี้ไข่
คัดขี้ไข่
โอ้ย ป้าอันตอนไหนอันเพิ่นสินัดเจ้าบ่าวเจ้าสาวมานี่
ตอนแรกปดีนี่
เออ
ตอนแรกหั่นน่ะประมาณสัก ห้าหกโมง
โอ้
แต่ว่าเคยมาแล้ว
เคยนะมาแล้วแต่ว่าหาโมงนี่สิมีการจัดสรรปาร์ตี้กันบัดนี้
ขี่รถเข้ามาเมื่อกี้เจ้าบ่าวบิดมอไซค์พุ่น กุ้มกุ้มเฮ้ยเจ้าบ่าวไปใส่ได้วะคนมาเช็คงานชื่อพ่อเนาะ
โดยแบบว่าเพิ่นมาส่งอันนั้นหั้นนี้แบบว่าเข้านำจำปาแล้วเพิ่นก็เมื่อหั่นน่ะ
โอ้
แล้วตอนแรกเพิ่นก็สิมาใหม่
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะคือเห็นว่าทาง เบายาวเบาอันบุญเพิ่นซื้อสุดให้เนาะ สองสุดเลย เอ่อสุดราตรีกับสุดตอนกลางเว้นเนาะ เปลี่ยนกันเด้อ โอ้ยกับสิไปแต่งตัวให้เราอีกโอ้ยงามแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี้ เอ่อยืนหนึ่งในเมืองอัน
ย่านเล่าอยู่บัดนี้
อันบ้านบางคูนอยู่ประชักเนาะ
งามประจำบ้านอยู่บัดนี้
งามสุดเป็นนางเอกเลยมาแล้วนี่
อืม
สาธุ
เอาเอาเอาพี่น้องวัยรุ่นไปเบิ่งน้ำกันเนาะน้ำซ่องของวาวยาวเพิ่นสิพาน้องเพิ่นออกไปแต่งกายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยแปลงแปลงร่างเนาะ
ร่างแปลงโต
ก่อนสิแปลงร่างแปลงท่าก็หามันนี่ซอยข่อยก่อนเด้อ หามันพากระจาดซอยข่อยก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาอันน้องเพิ่นบ่หามก็ได้น้องล่ะ
โดย
คือเห็นว่าทางบ่บุญโปรโมทให้ว่าคำน้องเพิ่นจับกล้องให้นี่วิวขึ้นว่าซั่น
ฟ้า
เนาะอ่าจับให้ข่อยได้ซะ เออมาสิน้องเอ้ยเนาะ อืมให้เห็นแต่หัวเด้อ เออเห็นแต่ตีนบ่ได้เด้ เออแม่นบ่เลยว่ายาวว่าบุญเด้อ อ่าเอาลงแบบนี้รถเนาะ
เอาก้อนหรือว่าถุงนี่
เอาเลย อืม อ่า
เด้อเรียงดัง
ผมเพิ่นบ่ย่างเลยตากล้องน่ะ
บ่แดดแห้ง
<laughs> แล้วซาด
เลี้ยวซาดบ่
เด็ดแห้งบ่ย่าง
ไปเด้อเพิ่นฮ้อนแดดแฮะ
ปึ๊บ อืม
ย่อย่อย่อมา
เฮ้ยย่อยอีก อ้าวโอเค อ่ะ แปดแผ่น ให้ อ่าพรศักดิ์สองแสง
เฮ้ยเฮ้ยนะ
อึบอึบเอ้า เอ้ย เอ้ยไม่เอา อึบ มือกล้องเฮาย่านแดดพี่น้องเลยแล้วซาด
บ่อวยเลยนะบ่อวยเลยยืนแบบ อันนี้บ่วิวขึ้นนะ
โอ้ยสิเป็นใจขึ้นอยู่บ่คลิปนี้ เนาะ เออเอาจังไดก็ขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
อืมแต่งงามๆเด้อมือแดงเด้อ
อะไรกันย่อย
เหือไหลไข่ย่อยพี่น้องไงเนาะเหือหลายขนาดน้องเพิ่นนี่ ไปซะขอบใจหลายๆ
โดย
ทั้ง ตาเอกแล้วก็
ตั้งซื้อไม้หมดเลย
น้าหอยสิ
แม่ห้อยซิง
อันนี้อันนี้ยังพญาปากแดงอันนี้นะ
เพิ่นจะบักแวงบ่
พญาปากแดง
ไปซะเนาะเดินทางเนาะโดยโอเคสบายดีเด้อบ่ทุกคนเด้อ ไปพี่น้องเลยทางบ่จันก็มาเป็นสะพานบุญให้ทางแม่ยาย อ่า ยายลำไยพี่น้องเลยเนาะ จากบัวใหญ่โคราช พี่น้องเลย เอาพี่น้องเลยตัดภาพมาทางนี้ก่อนเนาะเห็นเพิ่นหุ่มยุบยุบอยู่น้ำน้ำก๊อก น้ำใดของน้องเพชรพี่น้องเลยพากันเฮ็ดหยังเนาะอันนี้เนาะ สบายดีเด้อน้องบุญป้าวเหือบ่คืออาบน้ำอันนี้ เหือ
เพื่อออก
ป้าวสบายดีน้องเพชร สบายดีสาว สาวในบ้านเนาะ <laughs> อ่าพากันเฮ็ดหยังอยู่อันนี้
พากันตักน้ำไปส่งอยู่ดองเพิ่นบ่มีน้ำ
ตักน้ำ
โอ้ ตักน้ำสามัคคีซอยเพิ่น
โดย
โอ
ตรงไงนี่จะจะแพ้แบบคุณไม่แพ้ดิน้องเว้ย
้ผู้ อันนี้สิเอาอันนี้บ่ พากันหิวอันนี้เลยพี่น้องไงบ่ได้มีคุหาบบ่ซะนี่
โดย
บ่มีซ้ำ แดดฮ้อนบ่ฮ้อนก็บ่ใส่หมวกใส่กุ๊บแท้นี่ <laughs> บ่น้องบุญ <laughs> เอ่อคือได้ยินว่าช่วงค่ำๆบ่เพิ่นสิ นัดอันอิหยังเกาะเต้นลำวงกันนะ
แม่
แม่
อืมเจ้าก็สิไปคือกันบ่นี่
บ่ได้ไป
ฮะ
บ่มีเครื่อง
บ่มีเชือง ตายแล้วพี่น้องไอ้สุดซี่ก็ใส่แล้วแล้วเนาะสิเป็นหยัง
บ่อยากไป
<laughs> เอ่อน้องเพชรได้ไปบ่
บ่
เอ้าสร้างว่าแท้บาทนี่พี่น้องเอ้ย เออมันก็บ่ม่วนแล้วเนาะ
ไปเฮ็ดเวียกซอยเขาซื่อๆ
อืม
แบบว่า บ่มักเต้น
บ่มักเต้น
ไปไปไปอยู่นำเช้า
แม่น
เออโดยพี่น้องเอ้ย
ไปอยู่นำเช้าไปแดดไป
มีแต่ถ้ามีงานดองในบ้านก็มีแต่ไปซอยเขา
ไปซอยตักน้ำตักในซอยเพิ่น
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ยมาเอาอยู่น้ำเฮือนเจ้าเลยมันจัง ถ้าปกตินี่ลงไปเอาอยู่พุ่นบ่น้อง
โดยลงอยู่เฮ้ยแต่ว่า
โดย อืม
น้ำมันหมดอีหลีเรียนซ่าไปเอาอยู่น้ำ
กระตุกนี่ก็เชื่อเรา
อ๋อ โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย เนาะงานแต่งบ้านบางคุณพี่น้องเอ้ยหากะเห็นครั้งแรก อันนี้บ่เจ้าสาวนะ
แม่น
ว้า <laughs> หากเห็นหน้าเจ้าสาวพี่น้องเอ้ยใส่ใส่ใส่เพิ่นเอารถมาเอานี่บ่
เราก็ตึกไง
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ไปลงไปไปเชิญเขา
อืมมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งตาเจ้าเจ้าสาวก่อน <laughs> เอ่อรถกับรถซิ่งแท้เจ้าสาวเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยโอ้สบายดี
โดยสบายดี
อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเป็นเจ้าสาวแล้ว ยังน้อยอยู่ก็เป็นเจ้าสาวเนาะ
แม่
<laughs> จักปีก็เจ้าน่ะ
สิบห้า
สิบห้าปี อืม พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเซินหมู่เซินพวกหลายอยู่บ่
โดย
เบิดบ้านเนาะ
แมน
งัวให้เพิ่นกินจักโต
ตัวหนึ่ง
ตัวเดียว <laughs> มันสิพอกินอยู่บ่นี่บ้านบางคูนหลายซ้ำ
น้องก็บ่ฮู้กัน
บ่อ่าบ่พอก็จ้ำแก้วจ้ำเกลือเอาเนาะ
แม่น
อืม
แนวบ่มี
บ่มีเนาะเฮ็ดได้ซะพี่น้องเอ้ยเอ่อมาเอาอันเฮ็ดได้สิเอาย่อขึ้นได้บ่นี่ เอาขึ้นเอาขึ้นนี่เลยบ่
บ่
ว้ารถเพิ่นกับพี่น้องกับผู้
ตักแล้วเราเอ็นนอน
หมดน้ำนะช่วยนี่
ยืนเลย ยืนเข้า
<laughs> เออ
หมดน้ำหัน
อืม มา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  โอ้ยตักน้ำตักท่าพี่น้องเอ้ยตอนแดดร้อนๆซ้ำเนาะ <laughs> เอ้ ไอ้ตีได้บ่
เลขอะไรลอยเล่นอยู่
โอ้
หมดจากนี้เลย
<laughs> รถรถกี่ห้างมาดิพี่น้องเอ้ยเจ้าสาวก็ได้ เอ๊บ นี่ เออ
ขึ้นเลย เจ้าว่าหุ่นไอ้คนไม่ได้นุ่งคน
มามาขึ้นมา
แล้วบาดนี้เฮ็ดได้ได
แค่บงถึงห่วง
บ่แพ้ซ้ำบาดนี้
แค่บงถึงบ่ รุ่นนัก
เอ้
บ่แค่บงถึงบ่
โอ้พี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาน้องบุญน้องบุญเอาอันนี้เอาคุบเด้อ
โดยเข้าใจเด้
เออบ่มีหยังมาให้เอาคุบมาให้โอ้โยโย่ระวังตกได้
อ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย โธ่เนาะ อ่าสิบห้าปีพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีงานวิวาห์แล้วอ่าสำหรับน้องของน้อง อ่านางเพิ่นปาโธ่เอาเอาพี่น้องเอ้ยดีใจนำเนาะอ่าถือว่าสิน้อยสินมมีคู่มีคองก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย บ่ ได้บ่ได้บ่ โอเค โอ้ยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ดวงจันทร์เป็นสีเลือด มื้อนี้ หน้าคนนะสิเป็นเป็นสีเลือดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้โหฮ้อนอบอ้าวขนาดพี่น้องเอ้ยฮ้อนตอนเที่ยงๆเลยเนาะ อ่าครบอยู่บ่เมื่อกี้ลืมนับหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดแผ่นพี่น้องเอ้ยน่าสีพวงสีพอเนาะ อ่าเบิ่งแล้วเฮือนของเราก็บ่ได้ใหญ่พอปานใดพี่น้องเอ้ย พอดีเป็นเฮือนหอ อ่าของทางพ่อตู้ อ่าพรศักดิ์ส่องแสงพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าได้เมียน้อย <laughs> เอาก่อนอื่นพี่น้องเนาะสบายดีเนาะสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนพบเจอกันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านบางคูนอีกแล้วมีหลายคู่หลายคนอยู่โอ้ยว่าสั่นไปบ้านอื่นนี่เด้อเนาะโอ้ยเฮ็ดได้ไดซะพี่น้องเอ้ยยังเก็บการเก็บงานบ่แล้วบ่ทั่วเนาะเฮาก็อยากให้มันแล้วเป็นเคสเป็นเคสไปอ่ะก็อดเบิ่งอดชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอามื้อนี้ทางบ่จันพี่น้องเอ้ยมาเป็นสะพานบุญให้ทางแม่ยายลำไยเนาะอยู่บัวใหญ่โคราชพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องขอบบุญขอบคุณยายหลายๆเด้อที่มอบหมายให้บ่จันซื้อผ้ากระตาดมาให้พี่น้องเอ้ยถึงมันจะบ่เป็นแผ่นเรียบแผ่นผ้าเนาะอันนี้ก็กั้งได้อยู่พี่น้องเอ้ยอยู่ได้หลายปีเนาะพี่หันมาทางนี้ <laughs> เอ่อสบายดีเด้อสบายดีโอ้ยใส่เสื้อใหม่เลยล่ะเนาะบ่งามบ่ออกมาเบิ่งอยู่ออกมาพี่อยู่เอ้าบ่เข้ากันแล้วอันนี้พี่น้องไอ้สุดนอนกับครึ่งหนึงสุดนอน <laughs> เอ่อครึ่งหนึงสุดนอนครึ่งหนึงสุดนั่งดินพี่น้องเอ้ยอืมมักบ่มักบ่มักมักบ่งามเนาะเออเอางามกะเป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อมื้อหน้ามื้อในระเบาสิซื้อมาให้อีกเด้อ
โดย
เออตั้งใจตั้งใจพี่น้องเอ้ยไปซะเฮ็ดได้ซะเฮาบาดนี้มาหามานี่ลงนำกันเอาลงนี่ได้บ่พ่ออืมโดยสบายดีแม่สบายดีเด้อเออเป็นนี่ได้ข้าวต้มขนมเมื่อคืนนี่กินนะบ่
กินแล้ว
กินอยู่เนาะแซ่บอยู่บ่บ่ได้สูบอีกบ่ยามื้อนี้
ซุปบ่
ชุบ
ได้ยา
ผู้นิบไว้นำ <laughs> เออพี่พี่น้องไงเนาะหลายคนอยู่เมื่อวานนี่บอกว่าคือบ่คือบ่ถามแล้วแน่ว่าซั่นข้าวกับยาแล้วสิเลือกหยังว่าซั่น <laughs> เราก็เลือกข้าวได้เนาะพี่น้องเนาะข้าวมันกินแล้วอิ่มท้องเด้ <laughs> ป้ามาจะเอาลงก่อนพี่น้องเอ้ย มาประตูมาได้บ่เจ้าเฮ็ดได้อยู่บ่อ่าเบิ่งเด้อเนาะอ่าเบิ่งดิอ่าเอาทีละสองปึ๊บมาเด้อมาเลย
ไว้นี่
ซอยกันซอยกัน
ไว้นี่
อ่าเมียให้เฮ็ดบ่เมีย
เฮ็ดอ๋อช่วยเรา
อ่า บ่บ่ซอยกะยาบ่เมีย
ช่อย
<laughs> ยันว่าเพลงเมีย
แพงกับแพงธรรมดา
<laughs>
แพงกับแพงนี้แพงธรรมดา
อืมเอาพี่น้องเอ้ย
เวียกแล้วเขาไม่ได้ให้เวียกยังกิน
อืมอึ๊บเด้อเอาสองอันอึ๊บอืมอ้าวโอเคเนาะ <laughs> อึ๊บ อืม อึกจักปาโถกล้าพ่ออยู่บ่พ่อเจ้าบ่
พอนะ
เดือบัดนี้เนาะ แปดแผ่นผู้พี่น้องเลย หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดโอ้ยเหลืออีกพี่น้องเลยเหลือเหลือเนาะ อ้าย ปาโถฮ้อนเนาะ
ฮ้อนอีหลี
ไปใส่บ่ได้พู้นแล้วอันนี้เนาะ เอ้ย
ไปบ่ได้
พี่น้องเลย
อาบอาบ
อ่า
อาบน้ำนี่บ่ครับ
และ เฮาคนมาให้เจ้าไปที่แล้วเฮ็ดเองได้อยู่บ่
โดยพอเฮ็ดเอง
อืมหานี่เด้อหาพี่น้องเด้อ
เออได้ได้อยู่ดอก
หาลูกหาหลานมาย่อซอยเด้อ
ลูกหลานเฮ็ดช่วยอยู่ดอกอันนี้
อืมมามื้อหน้าให้มันแล้วเด้อ
โดย
<laughs> เด้อเด้อแม่เด้อเนาะอืม
มื้ออื่นน่ะพอเฮ็ดให้มันแล้วมื้อ
เอ่อมื้ออื่นเลยเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยมามามาพี่มายืนอยู่พี่มายืนเฮียงกันแน่ เอ่อถ่ายรูปให้มันแจ้งๆแน่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยฮ้อนอยู่เว้ย
เอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เพิ่นฮ้อนอะดิ
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งงามๆอ้ออ้อเนาะ พี่น้องเอ้ยลูกสาวเพิ่นก็ได้ติดเมตลอดเนาะบ่ได้ไปดินน้ำหมู่บ่อีนาง
ไปอยู่
<laughs> เออ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกะมื้อนี้ทางบ่าวจันนั้น มาเป็นสะพานบุญให้ทางเมยายเด้อ
โดย
ชื่อเพิ่นยายลำไย
โดย
อยู่โคราชเนาะ
โดย
เอ่อขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่เอาเอาเอาผู้นี้ก่อนเนาะแม่ ขอบใจทาง เมยายเพิ่นแน่
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบใจ
เอ่อนมมือขึ้นอวยพรให้เพิ่นแน่
นับนับนับ
ขอบใจลูกเอ้ย
แม่ขอบใจเขา
อืม
เฮาจักกะ
<laughs> เออสิเป็นคืออันว่าบ่เตียงมาสัมภาษณ์บ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
จัก
บ่บ่น้ำหลังได้บ่บ่น้ำหลังเฮานี่ได้บ่
บ่ได้
ไปที่ผู้นั่นไปที่ผู้
บ่ได้
ปลาปูนก็จะดังแต่ก็ตรา
นั่น เอาไปเลยไปจิม
อืม
ต้องก็บ่จัก
ปลาจีนก็ก็ดัก
ปลาจิมแล้วก็อลักหยังเด้บาดนี้
กระด้างทางกอน
มาเป็น ว่า
อืม
ขอโทษเนี่ยเฮาบ่จัก
บ่จักเนาะ
ไปจิม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่าเพิ่นก็บ่ได้หวังหยังดอกเนาะ อ่าเพิ่นหวังแต่ซุมเจ้า เฮือนซานซุมเจ้าแล้วเนาะ
โด
เออเพิ่นบ่ได้หวังคำขอบบุญขอบคุณอะไรดอกพี่น้องเพิ่นเฮ็ดด้วยใจเด้อ เนาะป้าใช้ตู้พ่อเบิ่งอยู่เห็นเห็นเกิบเจ้าเมื่อกี้นี่ อืมเกิบก็เกิบขาดบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เกือบชนเข้าบ่
เกิดส่วนเขา
คาดไว้
โอ้ยบัดอันนั้นมาปะไว้คืออันห้องผู้บาดนี้ ว่าสิเอาให้ลาวก็ได้
แรงไหนแล้ว
เอ่อติดหนี้ไว้เด้อ มื้อหน้ามื้อในเพิ่นได้สิมาแบ่งให้เพราะว่าว่าจันมีเกิดมาแจกอยู่พี่น้องเอ้ยของอ้ายใจดีจาก อ่าวังเวียงเนาะอ่าเพิ่นผากมาให้แจกอยู่แต่ว่าป้าไว้ห้องเพราะว่ารถมันเต็มพี่น้องเอ้ยเอารอบหน้ารอบในเด้อมาเนาะ
โอ้ยอยู่ดี
จ้า
อ่า
แห้ง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาช่วยอยู่ดีมีแฮง
โดย
ยาวมันยืนแต่ในมือนาให้มันได้ยืนเจ็บพอได้ไข้บ่ให้มีอยู่ดีมีแฮงสาธุ
โดย โดย เนาะพี่น้องเนาะเอากะมีแต่ว่าใช้ชีวิตแล้วก็หาอยู่หากินไปวันๆบัดนี้เด้อ
โอ้ย
เรือนซานก็หุ่มห่อเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
มื้ออื่นสิพอเฮ็ดให้มันแล้วดอก
อืมโดยเมื่อป้าก่อนเด้ออีหล่าเด้อบัดนี้
โดย
เนาะเป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อเจ้าเด้อ
โดย
โอ้ใหญ่มานี่งามเด้อเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออตั้งใจเด้อหาเวียกหางานเฮ็ดถ้าสิเอาลูกเอาผัวกะใหญ่ซะก่อนยังเอาเด้อ เมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย สัมภาษณ์น้องสิบห้าปีเนาะ เอ่อมีผัวแล้วว่าซั่นพี่น้องสิบสี่ซ้ำเนาะเพิ่นว่าสิบสี่ยังบ่ฮอดสิบห้าซ้ำ เอ่อแต่ว่ามีครอบมีครัวเลยเนาะเอากันได้น้อยดีทางบ้านเจ้าเนาะพ่อเนาะ
เคยในนั้นในดู
เออ กำลังเฮียนสาวนี่เอาโลดเนาะ
โอ้บ้านบางหมู่บ่คือบางหมู่มีแต่ใหญ่ใหญ่หมดเขาเรียนมเจ็ด
เออ
จบมเจ็ดนี่เขาจึงเอาผัวนี่แล้วบานนี่
อืม
ยังได้แต่ผัว
อยากได้แต่ผัว <laughs> เอ็มเป็นหยังพ่อจังคือว่าอยากได้ผัวแต่น้อยแท้เนาะ
คือว่ามันบ่มีของบ่มีเงินบ่มีคำมันยุ่งยากกันนั่นแหละไปเรียนเขาได้เงินได้คำ
อืม หมายว่าเอาผู้เอาลูกผัวแล้วพากันหาเงินหาคำสิบ่
โดยในนั้นหากิน
ให้ให้ผัวหาเวียกหางานเนาะ
ใช้ทองแล้วโดยในนั้น
ช่วยกัน เออ
นี่ไปพอหาเงินบ่ได้อีกอ่า
<laughs> อีหล่าเด้จักปีเจ้าสิเอาผัว
คือ ไปเรียน
บ่ฮู้
บ่ฮู้
โอ้ยทำให้เอาให้มันใหญ่ก่อนสิ
ใหญ่ก่อนเด้อให้ฮอดยี่สิบปีเด้อจังเอาเด้อ
ชาวปีก่อนจึงเอาผัว
เออเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
เอาแต่น้อยบ่จักเฮ็ดจักสร้างทุกข์ยากคือเก่าเนาะ
ปีหน้าให้ไปเรียนก่อนปีหน้าได้
อืม
ชื่อ
<laughs>
ของ
เออแต่อันเจ้าเอาเมียใหม่มานี่ยังบ่ได้มีลูกบ่
ก่อน บ่มี
บ่มีเลยบ่เป็นแม่กะแล้งนะบ่
บ่
บ่มีไอ้นึกตังใน
เจ็บ เจ็บท้องน้อย
อ๋อ
อืมนี่กินข้าวก็บ่
เพิ่น
เป็นพยาธิอย่าง
แช่
โอ้เป็นมุดเกี่ยวกับมดลูกเนาะ
เดียว โดยแม่นแหละ
บ่สามารถมีลูกได้แล้วเนาะ
โอ้ย
พอแล้วเนาะเฮาก็เฒ่าเลย บ่เอาก็ย่าลูกเนาะนี่เด้ผู้นี้ก็พอเด้อ
โดย
โดย
โอ้ย
<laughs> เอาผู้นี้ก็พอแล้วเนาะ
อ๋อลูกเอ้ย
อืม ผู้ดีงามแหละลูกผู้เดียวนี่เอ่อมีหลายคนน่ะเลี้ยงบ่ไหวเนาะ
โอ้ยเรื่องบ่ไหว
นายคันทนันมะเรงลากใจไป
มันเจ็บ คันมันมือแล้วเจ็บหมดนี่คือว่าบาดหมด
อืม เอ่อกระเพาะบ่เป็นกระเพาะบ่เนาะพี่น้องคือบ่บุญสารวัตรนี่ไปจักนี่เนาะ
สาธุขออนุญาตลูกหลานมันเป็นประจำเดือนนะเจ็บหลายเจ็บ
กันมาช่วยกูนึงหาวสตุก่อนกูลากใจ
อ๋อ
ก็เป็นประจำเดือนคือกันจึงเจ็บบ่เป็นประจำเดือนบ่ได้เจ็บ
ทางช่างต่อตัวช่างจานี่
บ่เป็นประจำเดือนนี่ธรรมดาเนาะ
เอียว
โดย
เอียวเจ็บเลย
แน่นอน
ว่าเจ็บว่าประจำเดือนมาแล้วเจ็บแฮง
เจ็บแห้ง
เออ
อืม
ประจำเดือนมันออกเป็นก้อนชำนี้ขออนุญาตลูกเอ้ย
โดย เลือดนะ
โดย
อ่า สร้างว่าแท้เป็นตาย้าน
ช่องมือกำหนด
บ่ได้ไปหาเบิ่งหมอเบิ่งหยังบ่ไปตรวจไปหยังบ่
ไปกวดแล้วแต่ว่าเขาว่าเป็นมดลูก
อ๋อ
กินยาเจ้าเท่าไรแล้วกินยาก็บ่ดีชื่อเอายาธรรมชาตินี่
อ๋อ อืม
ชามที่หม้อก็ยังคือเก่าจักเอายายังจะกินอย่างนั้นยอม
อ๋อ ตายตายพี่น้องเอ้ยอ้าวก็มีแต่คลำแนวดองเด้อ
ชนวนน่ะชนวนน่ะแล้วก็ไอ้ชนวนน่ะกับจาม
นี่นี่ก็เจ็บเป็นประจำเมื่อวานนี่
ไอ้นายละสตอก
โอ้ยหยังเด้พี่น้องเอ้ยบาดนี้เราเว้านี่บ่เข้าใจเนาะขอโทษหลายๆเด้อ
ว่ามันเจ็บมีหมดขาดหมด
อื
อันนี้ทองใช้แบบว่าบาดอยู่ใน
ม เออเอา
นั่น
บ่ให้กินตำบักหุ่งเด้อ
ไม่ได้กินเลยหมดช่องสามปีนี่
กิน เผ็ดกินดิบ กินแดนบ่บ่กินเนาะกินแนวสุกกินแนวบ่มีปลาแดกเด้อเออบ่ต้องกินตัวนั้นคลำเอาพี่น้องเอ้ย <laughs>
กินยาแต่บ้านที่พองเขาก็
เออ
กินแล้วกินยาอยู่บ้านที่กกก็กินแล้วชื่อยาลูกช่องชามเธอก็
อืม
จัวนานจามเต้มันตะดากมังเต้ตะดากเขา
หมดแล้วกิน
โอ้ย
พ่อก็ชื่อแล้วมันว่าในนั้นพ่อก็ชื่อแล้วชื่อก็เป็นยาหักษานะ
เนาะ โอ้ฟังค่อยฟังบ่เข้าใจแล้วเนาะขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ยเอ่อภาษาลาวคือกันอยู่แต่มีหลายชนเผ่าและก็หลายภาษาเนาะบ่เข้าใจพี่น้องเอ้ยก็
โดย โดย
เอ่อเอาแนวใดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะขอให้เอ่อครอบครัวของเพิ่นดำเนินชีวิตไปด้วยความดุมั่นขยันเพียรเด้อ
โดยโดยโดย
เอ่อตั้งมุกตั้งใจสร้างสา
อยู่ดีมีแฮง
เอาให้ดีได้ซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
เอาลำลาก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะ
จ้า
โดยโดย
เมื่อปะก่อนบัดนี้มื้อหน้ามื้อในพ้อกันใหม่เด้อ
โดยโดย
เออ
มื้อนี้สบายดี
อยู่ดีมีแหงก่อน
เอ่อเวลาซุมเฮาสิไปแหละแบบว่าไปดีมีโชคนี่เว้าในใดภาษาเจ้าบันส่วนบ่
บันชวน
ออกบัญชวน
เอ่อ
เพราะบันชวนเพราะ
เนี่ยสตอให้แบบบัญชวน
บันชวนบันเร่ง
ตอนนาจะมัดออนเนี่ยแปะตักแปะจากอดเจ้าและยอดยอ
อ๋อ
ชำเนี่ยยอคือเตออนเนี่ยบอลเนี่ยยืน
ทีนี้มันน่าให้พอกินพออยู่ให้ไปสะดวก
โอ้แต่ว่าเราเว้าเป็นเดะ
ออนเนี่ยเต้นปุงประจะจุงแยง
ตลอดปลอดภัยในนั้น
เราเว้าเป็นอยู่แต่ว่าเว้าภาษาลาวบ่เป็นเนาะ
เป็น
เราอวยพรภาษาลาวนี่ไหลจวดๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเว้าภาษาลาวนี่บ่ได้เนาะ
ลองให้ลาวอวยพรเป็นภาษาลาวเบิ่งให้ผู้ใหญ่ใจดี
ไม่ไปเราแม่
บ่อวยอวยพรให้เพิ่นอยู่เป็นเป็นภาษาเจ้า
บัญชวนก่อนน้อยออนแม่ยอกุแน่กุสตุเนี่ยยอกุสตุเตะพลชัยออนบอลออนเนี่ยยืน
ว่า
กุยาตะตางเตปลายเนี่ยมันกุตะตางแต่แม่นปะกุยาตัวเนี่ย
มันว่าพ่อใหญ่ใจดีหัก
กุยา
อ๋อ
แพง
ตะตางมันกุตะตาง
ช่วยเหลือแม
อ๋อ
กุตะตางจะเรียกกุดอกจอดตะตางทัก
่ ว่าให้อยู่ดีมีแห้ง ทีนี้มื้อหน้า
อ๋อ
มาอักแล้วกุตะตางแต่แม่นกุลืนเนี่ยก่อนนั่น
ให้อยู่ดีมีแห้งให้ตลอดปลอดภัยความเจ็บมาให้ได้ความไข้ไม่มี
เฮาบูจัก
โดยอันแปลให้เบิ่งอยู่เราเว้าหยังกี้นี่
ในนั้นมันว่า ว่าให้ตลอดปลอดภัยลูกหลานไปก็
เอ่อ
พ่อใหญ่ใจดีเพิ่นก็ให้อยู่ดีมีแห้งเพิ่นว่าในนั้นเจ็บไม่ได้ไข้ไม่มี
อ๋อ เออ
ให้ตลอดปลอดภัยทีนี้มื้อหน้า
โดย
เพิ่น
โตเราเว้าเป็นเนาะ
เป็นอยู่มันว่าก็เรา
เป็นเป็นอยู่แต่ว่าเราเว้าภาษาลาวบ่ได้เนาะ
ชาวลาวบ่เป็นเลยจังเม็ดชาวลาว
เออ <laughs> เอาสู้ๆเด้อซะเด้ออยู่นำกันให้มีความสุขเด้อ
เออ
โดยเป็นกำลังใจให้เด้ออีหล่าเด้อ
โดยโดย
มือป้าก่อนเนาะ
โดย
สบายดี <laughs> ไปซะพี่น้องไอ้เราสำหรับคลิปนี้บ่าวจันกามาเป็นสะพานบุญให้ทาง
ไปเอง
ยายลำไยพี่น้องไอ้เนาะอ่าก็มอบหมายให้เพิ่นเรียบร้อยมื้อหน้ามื้อในเพิ่นแหละบ่าวจันสิมาอัปเดตเบิ่งว่ามันหุ่มมันห่อบ่หรือว่าจังไดเนาะ อ่ะจังไดก็ขอมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณยายหลายๆเนาะขอให้ยายจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจเด้อยายเด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสาธุพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่าวจันขอโตเข้าห่มเข้าห่มเข้าเงาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเหงาแดดละแดดแห้งขนาดมื้อนี้เปียงเปียงโอ้ยฮ้อนคือกันอยู่บ่เนาะทางฝั่งไทย ไปพี่น้องไปโตดน้ำน้ำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> ไป